สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะให้จะคุมเนื้อหาแต่วันที่1มิถุนายนถึง15มิถุนายน2568นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์นะคะที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นด้วยดวงภาพรวมวันนี้อาจารย์ขอใช้พลังงานไพ่เทพสังหรณ์นะคะพลังงานไพ่เทพสังหรณ์นะคะจะอ่านเรื่องราวของชาวราศีเมษเป็นดวงภาพรวมว่ายังไงบ้างนะคะ ท่านจะตั้งจิตอธิษฐานขณะที่อาจารย์สับไพ่ก็ได้นะคะส่วนอาจารย์ก็ตั้งจิตในใจอยู่แล้วนะคะขอให้พลังงานไพ่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะเปิดทางให้อาจารย์พยากรณ์ดวงท่านได้แม่นยำนะ อาจารย์จะตั้งจิตทุกครั้งอยู่แล้วในการพยากรณ์นะ โอเคเรามาดูเลยค่ะพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ชาวราศีเมษว้าว ไพ่ประจำตัวขึ้นมาก็ต้องร้องว้าวเลยนะเพราะว่า ท่านเห็นไหมว่าด้านหลังเป็นองค์พระแม่ลักษมี ท่านเป็นเทพแห่งความ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะข้อความบอกว่าเพชรนินจินดาค่ะ ชาวราศีเมษปักนี้ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะ หมายเลขเนี่ย65นะคะคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงซะด้วยนะ ท่านไปขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีได้นะคะท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภฟุกๆนะร่ำรวยเงินทองได้เลยในปักนี้นะเทพแห่งความมั่งคั่งนะได้หนุนดวงชะตาเปิดดวงให้ท่านแล้วนั่นเองทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นนะคะพลังงานในตำแหน่งการเงิน ท่านจะมีข้าทาสบริวารช่วยเหลือ เป็นกำลังให้ท่านได้นะจะมีความกตัญญูจากหน้าไพ่เลย ท่านไว้วางใจเขาได้นั่นเองแต่ถ้าพูดในเรื่องของการทำมาหากินรายได้เข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะคำว่าข้าทาสบริวารเนาะเข้ามาเยอะมีหลายช่องทางในการ ทำมาหากินนะ ในตำแหน่งคอนแทค สหชาการติดต่อการประสานงาน ท่านก็จะได้รับความสำเร็จนะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามา ที่จะสนับสนุน เวลาท่านไปติดต่อเจรจาอะไรก็ได้รับความสำเร็จและต่อเนื่องยาวนาน หมายเลขที่อกเสื้อขึ้น 965 เนาะ อายุมั่นขวัญยืนยังแปลว่าท่านสุขภาพแข็งแรงอายุยืนได้ด้วยนะ ต่อไปค่ะในตำแหน่งโอ้โหที่บ้านบูชาเทพไฉสิงเอี้ยหรือเปล่า เทพเจ้าโชคลาภเงินไหลมาเทมา โอ้โหบอกเลยว่าอยู่ตำแหน่งความมั่นคงซะด้วยตำแหน่งพันธุบ้านนะคะที่อยู่อาศัย พ่อแม่ก็ได้นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวท่านมั่งคั่งแล้วล่ะค่ะ ญาติพี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะยังแปลว่าบ้านฮวงจุ้ยดี เทพเจ้าโชคลาภกำลังให้โอ้โหอาจารย์บอก อาจารย์จะพูดยังไงดีอ่ะคือมันเบิ้ลแห่งความแบบ สำเร็จนะ หมายเลข34อยู่ในตำแหน่งโชคลาภบุตตาบริวาร สมบัติพัสถานเห็นไหมฮะเป็นภาพเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วยโอ้โหบอกเลยท่านจะได้เงินก้อนใหญ่จากโชคลาภเลยเงินไหลมาเทมาเลขที่บ้านให้โชคก็ยังได้ นะเลขที่บ้านให้โชคหรือเปล่า หมายเลข4334โอ้โห เบิ้ลเบิ้ลเลยนะเนี่ยพลังงานดีมากเลยชาวเมษ เงินไหลมาเทมาเงินกองท่วม ท่วมบ้านน่ะเป็นภูเขาเลากาก็ว่าได้โอ้โหดวงปักนี้ชาวเมษ ปังมากปังมากต้องบอกเลยนะคะขอพรเทพเจ้าโชคลาภนะชัยเยงเอี้ยพระแม่ลักษมีพ่อปู่ฤาษีได้เลยนะเนี่ยเป็นพ่อปู่ฤาษีปู่สมเฝ้าทรัพย์ให้ท่านละนะคะในตำแหน่งลูกน้องบริวารดีในตำแหน่ง การลงทุนการทำอะไรก็ได้รับความสำเร็จถ้าตำแหน่งปัญหาอุปสรรคหรือตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูนะคะแล้วไพ่ใบนี้ยังแปลว่าสัมมาอาชีพท่านเป็นคนขยัน มีอะไรก็แบบทำได้ไม่เกี่ยงงานทำได้ทุกรูปแบบ งานหนักเอางานเบาสู้ทุกอย่างละนะคะท่านทำได้หมดนะในตำแหน่งคู่ครองคนรัก ใครไปขอคู่หรือเปล่าไปบนบานศาลกล่าวในเรื่องคู่ไหมจะได้คู่จากการไปบนไปขอได้ หรือถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว คู่ของท่านน่ะเป็นคู่ที่แบบเสริมดวงสนับสนุนพูดอะไรทำอะไรก็ว่าไปตามกันไม่ขัดแย้งนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงอ่ะไพ่บอกว่าบุคลิกดีราศีจับโหงวเฮ้งดีสุขภาพดีค่ะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่บอกเลยว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตลอดไปด้วย นะเพราะไพ่บอกว่าเฒ่าชะแรแก่ชรามันก็เหมือนผู้ใหญ่ support นะอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป ยังแปลว่ามีเกณฑ์ก้าวหน้าถ้าทำงานอยู่จนเกษียณนะคะ เนี่ยไพ่คำว่าผู้เฒ่าเนี่ยอยู่จนเกษียณ และ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดไป ในตำแหน่งการงานท่านจะมี power มีอำนาจ นะคะท่านจะ รู้จักจัดการใครที่ เหมือนต่อต้านท่านจะรู้ว่าท่านจะทำยังไงให้เขายอม เขาจะต้อง สยบกับท่านได้อะไพ่บอกตัดไม้ข่มนามนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งลาภโชคลาภเห็นไหมฮะ เต่าให้โชคก็ได้นะอายุมั่นขวัญยืนเนี่ยเต่าคืออายุยืนแล้วไพ่บอกมีชีวิตชีวา ท่านจะมีความสุขนะคะ ทำอะไรก็ราบรื่น โชคลาภลาภลอยมีค่ะไพ่ใบนี้นะ โอ้โหดูดิตำแหน่งสรุปยังเป็นเกียรติเป็นศรีสวมมงกุฎได้ตำแหน่ง นะคะแปลว่าท่านจะมีโชคลาภจริงๆไม่ว่าลาภจากการทำมาหากินของท่านลาภลอยจากการเสี่ยงโชค เข้ามาหลายทิศทางปักนี้บอกเลยว่า เงิน จะพูดยังไงเป็นแสนเป็นล้านก็มีโอกาสได้แล้วล่ะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคการทำมาหากินผู้ใหญ่อุปถัมภ์คนรักอุปถัมภ์ ดีปังมากๆเฮงเฮงปังปังค่ะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักกันนะคะพลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีเมษในปักนี้ไพ่จะอ่านเรื่องราวของชาวราศีเมษคนมีคู่นะคนที่มีประเด็นปัญหานะคะคำว่าคู่นี่จะแต่งงานหรือไม่แต่งแต่ คือตกลงปรงใจเป็นคนรักเรียกว่าคู่นะคะ คือถ้าเราแบบกับเขาตกลงกันแล้วเนี่ยเป็นคนรักกันจะเปิดไม่เปิด ก็ตามก็ถือว่าเป็นคนมีคู่ส่วนคนโสดก็คือไม่มีใครเลยนะคะเคยมีแล้วเลิกนั่นก็เป็นคนโสดนะอาจารย์ขอพูดก่อนบางท่านก็ยังถามอยู่เรื่องนี้นะ โอเคฟังชาวราศีเมษพลังงานของท่านคนมีคู่ โอ้โห เงินขึ้นมาอีกละ ความมั่นคงรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ เด่นในเรื่องของการเงินนะคะคนมีคู่โอ้ จริงทั้งไพ่เทพสังหรณ์และไพ่ทาโร่7 เหรียญ10 เหรียญมั่งคั่งร่ำรวยแต่ถ้าแปลความรักได้ใจเขามาครองเลยนะ จะมีการเปิดตัวหรือคนนั้นจะอุปถัมภ์ support ท่านก็ได้ด้วย ช่วยกันทำมาหากินเพราะโอ้โหดูดิราชาถ้วย ถ้าท่านคบหากันมานานบอกเลยจะลงเอยจะเปิดตัวหมายเลข10ทุกใบนะคะอาจารย์บอกเลย ยกเว้น10ดาบเนาะ มันหมายถึง Family ครอบครัว หมายถึงตกลงปรงใจด้วยเด่นๆคือ10เหรียญและ10ถ้วยเนี่ยแล้วขึ้นเนี่ย พลังงานของท่านขึ้นแล้วราชาถ้วยดูดิไม่ว่าเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่ดีลกันอยู่หรือธาตุดิน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ โอ้โหเห็นไหมคะคนคนนี้มีเสน่ห์มากหรือตัวท่านก็มีเสน่ห์ดึงดูดเขาได้ด้วยเหมือนกัน Judgment ใครมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะจะปรับความเข้าใจกันได้ หรือถ้าเขาเป็นคนต่างชาติคนทางไกล เขาจะคอนแทคติดต่อมาขอคืนดีขอปรับความเข้าใจก็ได้ ท่านกับเขาจะได้เจอกัน ราชินีพระจันทร์ยังหมายถึงข้อมูลข่าวสารไงคะอันเนี้ยก็คือการ return การปรับความเข้าใจการเปิดตัว ความรักดีปังเลยค่ะโอเคเรามาดูคนนั้นด้วยตอนเนี้ย เขาคิดยังไงอยู่กับ ชาวราศีเมษนะ เขาจะกลับมาจริงๆค่ะขี่ม้ามาแล้วค่ะนายชอวาน เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนท่านก็ได้เมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ เขาเจ็บปวดทรมานใจหลังจากที่มีปัญหากับท่านเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเนี่ย โอ้ทุกทรมานใจนะฮะต้องกลับมาแน่นอนทำ balance คือการ balance การปรับสมดุลนะ การปรับเขาจะเป็นฝ่ายที่จะมาขอโทษ ขอความรักจากท่านนะบางท่านก็เป็นรักต่างวัยหรือเขาอายุน้อยกว่าก็ได้ นะคะมันอาจจะแปลว่าน้อยกว่าแก่กว่าก็ได้ทั้งนั้นแต่เป็นเหมือนรักต่างวัยเนาะอายุจะห่างกัน แต่คนนี้ก็มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่หน้าที่การงานน่าจะมั่นคง มีโอกาสเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศก็สูง นะเขาสำนึกผิดเนี่ย เขารู้ละ ชีวิตเวลาไม่มีท่านอ่ะมันไม่มีความสุขเลยมันทุกข์ทรมานเจ็บปวด นะคะนี่คือพลังงานเขา ขอเปิดเพิ่มค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ ระหว่างท่านกับเขาจะดำเนินต่อไปยังไงมีอะไรจะเกิดขึ้นพลังงาน9ถ้วย ความสุขค่ะ เงินค่ะปนเปื้อนในเรื่องเงิน support ไม่ใช่แค่หัวใจความรัก แต่เป็น support อุปถัมภ์ในโอ้โหดูดิ อุปถัมภ์ในการเงินกับท่านเขาน่าจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเขามีโอกาสเป็นคนทางไกล คนละจังหวัดคนละประเทศหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่เคยอกหักผิดหวัง จบไปแล้วนะเขากับคนนั้นน่ะณตอนเนี้ย เขามีแค่ท่านไม่ได้มีอะไรกับใครเลย นะถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจกัน จะมีการปรับความเข้าใจเขาจะต้องพยายาม นะอย่างมากเพื่อให้ท่าน เห็นถึงความปรารถนาความต้องการ อย่างแท้จริงที่เขามีต่อท่านนะสามเหรียญคือ การมีคำพูดที่มันเหมือน เยียวยาหัวใจด้วยอ่ะพูดแบบ ฮิวใจอ่ะอาจารย์มองงั้นเลย ต่อไปนี้เขาจะลดอีโก้เขาอาจจะเป็นคนอีโก้สูงเป็นคนที่ เฉยเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันแต่ต่อไปนี้เขาจะรู้แล้วว่า มันไม่ดีเลยกับการกระทำหรือการแสดงออกแบบนี้ เขาจะอ่อนโยน จะทำอะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกปรารถนาจริงเขาจะเปิดจะพูดกับท่าน ให้ท่านได้รับรู้ความต้องการของหัวใจเขานั่นเองนะ โอเคเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกผ่านไพ่ นะ สื่อรักแมสเสจของเขาที่อยากบอกท่านนะข้อความ ที่เขาอยากจะบอกชาวเมษคนคนนี้ขอถอดหัวใจเขาหน่อย เขาอยากจะบอกยังไงกับท่านนะ เขาอยากจะบอกว่ายังไง ถึงแม้ว่าเราจะ จากกันหรือมีปัญหา อะไรกันอยู่ก็ตาม ฉันยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ Even though we were apart for so long, I still miss you. เขาคิดถึงคุณและอยากเจอคุณค่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะที่เขาอยากจะบอกนะ ที่รักได้โปรดปลดปล่อยฉันจากความเจ็บปวดเหมือนเขาอยากให้คุณน่ะ เข้าใจเขานะเขาเจ็บปวดเขาทรมานใจเหลือเกินนะ เบบีก็เหมือนกับการเรียกคุณแบบที่รักนั่นแหละค่ะ Baby please release me from pain ให้เขาหายจากความเจ็บปวด สิ่งที่จะเยียวยาเขาได้ก็คือความรัก การสนองตอบของคุณ นะที่ มีต่อเขาให้ความรักความเข้าใจอะนะคะแล้วเขายังบอกว่าI believe we will be together again ฉันเชื่อนะ ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง นี่คือความรู้สึก ของคนคนนี้ ที่อยากจะบอก กับชาวราศีเมษนะ โอเคอาจารย์ขอพลังงานไพ่ ชุด Romance Angel อีกครั้งนะคะ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไร ขอเพิ่มด้วยไพ่ Romance Angel เพราะภาพนี้พอไพ่ชุดนี้จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะ เขาอยากไปฮันนีมูนอยากพาท่านไปท่องเที่ยวไปมีความสุข ด้วยกัน2 ต่อ 2โอ้อยากแสดงความรู้สึกความปรารถนา ที่มีต่อท่านอยากแบบโอ้โหจริงๆอ่ะ มีความรู้สึกปรารถนาอยากอยู่ใกล้อยากแสดงความรัก เหมือนมี passion เหมือนกันจะได้ จีบกันใหม่ๆอะไรประมาณคือมันไม่เบื่อหน่ายต่อกันและกันนั่นแหละคือความรู้สึกของเขานะคะ โอเคเรามาต่อด้วยคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีเมษนะ ไพ่พระสังฆราชอันนี้โสดจริงโอ้แล้วก็โสดแบบ เหมือนอยู่กับตัวเองอะอยู่ได้สบายมาก ท่านอาจจะคนโสดอาจจะบอกว่าขอให้มีเงินอะ อะไรยังไงก็ไม่แคร์อยู่ด้วยตัวเองได้อยู่คนเดียวก็ได้ไม่เห็นจะต้องแบบ ดิ้นรนอะไรฉันมีความสุขฉันมีความมั่นคงฉันภาคภูมิใจในตัวฉันเอง ฉันมีความสามารถไพ่พระสังฆราชถือกุญแจด้วยถือคาถาด้วยโอ้โห แบบ ท่านคิดว่าอดีตที่ผ่านมาความรักมันทำให้ท่าน เข้าใจเลยว่าถ้าความรักเข้ามาแล้วมันไม่ได้ support ชีวิตท่านไม่ได้ทำให้ท่านมีความสุขท่านก็ไม่อยากมีนะ ไพ่จะบอกว่า ก็ปล่อยมันไปเถอะถ้าจะมีแล้วไม่ดีก็ไม่เห็นจะมีทำไมก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของคนโสดนะตอนนี้เลย แต่อาจารย์ก็อยากรู้นั่นแหละว่าปักนี้มันจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้ท่านมีความรู้สึก อยากมีใครอีกครั้งไหมล่ะ พลังงานไพ่ว่ายังไงมีใครเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจคนโสดชาวเมษไหมเนี่ย อาจารย์ว่ามีเลยอ่ะนะ7ถ้วย ราชินีเหรียญอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุดินเนาะ กรกฎพิจิกมีนพฤษภกันมังกรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างบอกเลยว่า มีฐานะมั่นคง มี โปรไฟล์ดีอะนะฐานะดีหน้าที่การงานดี และสำคัญเขาก็โสดด้วยไม่มีพันธะผูกพันเป็นคนเก่งการเก่งงาน คุณเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศที่สามคุณปรับเข้ากับดวงคุณนะถ้าคุณเป็นชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งมากเธออยู่ได้ด้วยตัวเองที่จะเข้ามาแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มองมุมกลับคุณก็เปรียบหน้าไพ่นี้เป็นผู้ชายแทนนะ ก็แปลว่าคุณจะเจอผู้ชายที่เก่งที่มีความสามารถและให้เกียรติผู้หญิง นะคะเป็นคนจิตใจดีงามมากๆนะเป็นคนมีทั้งความเข้มแข็งและอ่อนโยนในตัวเองที่จะเข้ามา และจะได้คบไหม จะได้พัฒนาไหมมาดูไพ่ต่อนะคะคนโสดนะ แฮงแมน ห้าถ้วย อาจารย์ว่าคนโสดก็ยังมีความรู้สึกแบบไม่ได้เปิดใจทั้งหมดแต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นนะไพ่น่าจะบอกว่าอดีตที่เจ็บปวดมันยังเป็นความรู้สึกที่ยังฝังใจอยู่ก็ได้ ยังหวาดระแวงยังไม่ได้เชื่อใจใครง่าย แต่ถ้าคนเข้ามาเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิตเข้ามา ก็อาจจะคุยนะก็ถือว่าคุยนะและยังไงต่อนะอาจารย์ขอเปิดเพิ่ม ท่านคุยอะถ้ามองมีคนเข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาเพราะโชคชะตาผลักดันเข้ามาเพราะเรื่องคอนแทคการติดต่องานก็ได้ การเดินทางท่องเที่ยวแล้วเจอคู่ การไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ได้ นะฮะไพ่กงล้อนะ กงล้อมันเทียบเท่าธรรมจักรอะอาจารย์ก็แปลแบบนั้นเลยนะคะ สามเหรียญ ได้พูดคุยกันมากขึ้นได้เรียนรู้นะคะแต่ก็ยังมีความ หยิ่งทะนงในตัวเองอยู่ดีแหละ คนโสด นะคะโอเคมีโอกาสค่ะแต่ใช้เวลานะ อาจารย์บอกก่อนเลยว่าท่านเริ่มจะหวั่นไหวอ่ะสีไม้เท้าขึ้นมา ท่านเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่า คนเนี้ยท่านชอบคนนิ่งๆขรึมๆเป็นคนที่ คือไม่ต้องพูดเยอะพูดมากขอให้มีความสามารถมี หน้าที่การงานที่ดีอ่ะท่านก็พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ ก็อาจจะแปลว่าคนโสดเปิดใจเรียนรู้มีโอกาสที่จะได้คบหานะคะไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะแต่อาจจะใช้เวลาหน่อย โอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์นะคะในการทำงานของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ